วันนี้ครัวไฟดูดนำเสนอเมนูนึ่งไก่ สมุนไพรครับ ไก่พิการครับมีครึ่งตัวครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดจวดๆครับ ไก่นึ่งสมุนไพรเราเสร็จเรียบร้อยครับ เราจะต้องขอน้ำหน่อยนะ เอามาใส่กับน้ำจิ้ม สูตรนี้เด็ดครับ ลองทำตามได้ครับ อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่คนทำครับ เด้งๆเลยครับนี่ เยิ้มๆดูดูมันออก ทีเด็ดเลยเนี่ย สังหารเขาเลยดีกว่า ช่วยครับ